ตอนเราแฟนรายการมวยดีมวยไทยสู่เวทีมวยราชดำเนินครับค่ำคืนนี้เป็นบรรยากาศของศึกวันมิตรชัยโดยโปรโมเตอร์มิตรนครครับซึ่งก่อนชกนี่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็มาขายของกันอย่างคึกคักใครที่มาที่นี่ก็มาลองลิ้มชิมรสกันได้คู่เอกของรายการวันนี้พลังพลใส่กับเพชรรุ่งใครจะเข้าวินติดตามได้บนเวทีครับ เริ่มต้นด้วยดวงทรัพย์ต่ออิทธิพรมุมแดงท้าแลกกับดาวเพชรโตโยต้าระยองคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ยกสามทั้งคู่ท้าแลกเข่าแลกหมัดกันแบบเมามันเข่าของดวงทรัพย์โต้กับหมัดของดาวเพชรแลกกันแบบทีต่อทีแฟนมวยลุ้นเฮลุ้นพุงใครจะแตกก่อนกันแล้วยกสุดท้ายก็เป็นยกอวสานเป็นดวงทรัพย์ที่จับล็อกแทงตีแบบไม่มียั้งจนกรรมการต้องจับยุติการชกในยกสุดท้ายดาวเพชรพุงแตกถึงกับอาเจียนจนหมดพุงร้อนเจ้าหน้าที่ที่ไม่ต้องเอาเปลแต่ต้องมาทำความสะอาดแทน ต่อด้วยคู่เอกของรายการชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มุมแดงพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ยอดมวยเก๋าสองแบบที่ชกได้ทั้งมวยไทยและมวยสากลอาชีพเจอกับเพชรรุ่งสิทธิ์นายกไก่แปดริ้วที่วันนี้ได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่กว่าสองยกแรกทั้งคู่ไม่กล้าออกอาวุธจนกรรมการเตือนถึงสองครั้งยกสามหลังกรรมการเตือนทั้งคู่เลยต้องออกลุยเพชรรุ่งอาศัยใหญ่เดินหน้าวางแข้งแทงเข่าแต่พลังพลมั่นใจสายตาดักต่อยเข้าเป้าหลักเหลี่ยมดีกว่าสุดท้ายได้จังหวะปล่อยหมัดฮุกซ้ายผีสิงส่งร่างของเพชรรุ่งลงไปนอนสลบสิ้นสภาพไปในยกที่สามเรียกว่าแพ้บารมีมวยกันแบบเห็นเห็น ปิดท้ายที่มวยสากลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่โรงยิมเนเซียม สองพัน ที่นั่งสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมารุ่นไลท์เวท หกสิบ กิโลกรัมชายรอบสองฝ่ายแดงปะชัญญะหลงชินหรือซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตนักชกทีมชาติไทยสังกัดสโมสรกองทัพภาคที่หนึ่งก็โชว์ฟอร์มดุต่อยได้นับยกสองก่อนเอาชนะคะแนนธีรมนัสอุกาพรมสังกัดสโมสรโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีไปได้แบบขาดลอย